สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเรานะคะ เราจะมาพูดเกี่ยวกับตำนานของเขาสามมุขค่ะ
ซึ่งก่อนที่เราจะไปรู้ตำนานนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าประวัติของเขาสามมุขเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ ยังไงก็
ไปดูกันเลยค่ะ
ประวัติความเป็นมาเขาสามมุข เขาสามมุข เดิมเรียกกันว่าสมมุข ดังปรากฏชื่อในโครงการกำสรวลศรีปราชญ์ พระราชวงศ์เธอกรมหมื่นทิพยาลงกรณ์ ทรงได้อธิบายเกี่ยวกับชื่อสมมุขไว้ในภาคผนวชหนังสือสามกรุง เป็นการสนับสนุนชื่อสมมุขของเดิมว่า มีคำทำนายแต่ไม่ทราบว่ามีมาแต่ครั้งใดว่าสมมุขจะเป็นป่า ศรีราชาจะเป็นฝั่ง สีชังจะเป็นที่จอดเรือ แสดงให้เห็นว่าในเวลาที่ทำนายนั้นสมมุขยังมิได้เป็นป่า สีชายังไม่ได้เป็นฝั่ง สีชังยังมิได้เป็นท่าจอดเรือ และตามคำบอกเล่าของคนในพื้นที่บอกต่อๆกันว่า สมมุขนั้นเดิมเป็นเกาะหินหรือเกาะโล้น ไม่มีต้นไม้เลยหินมีสีต่างๆ เวลาถูกแดดส่องดูแต่ไกลเห็นเป็นเลื่อนลมหอยมุก เขาสมเขาสมมุขนี้จะเปลี่ยนมาเรียกว่าสมมุขตั้งแต่เมื่อใดไม่สามารถหาหลักฐานได้แน่นอน ที่มาเรียกกันว่าสมมุขก็คงจะเนื่องจากที่ภูเขาลูกนี้มีมีแหลมยื่นออกยื่นกระพุ้งออกไปในทะเล มองแต่ไกลเห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมไม่ยาวรีเหมือนภูเขาธรรมดา แต่เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จประพาสอ่างศิลาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย และพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสอง ทรงมาประพาสเขานี้หลายคราว ในเวลานั้นก็เรียกกันว่าเขาสมมุขหรือเขาสำมุข พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เคยเสด็จประพาสหลายครั้งเหมือนกัน เขาสมมุขนี้นอกจากชาวประมงจะถือว่าเป็นภูเขาที่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว ยังนับว่าภูเขาสำคัญยังนับว่าเป็นภูเขาสำคัญลูกหนึ่งซึ่งพระเจ้าแผ่นดินได้เคยประพาสกันตั้งแต่โบราณ
โอเคค่ะ เมื่อกี้เราฟังประวัติของเขาสามมุขไปแล้วนะคะ เราได้รู้แล้วว่าประวัติเขาสามมุขเนี่ยมันมีที่มาความเป็นไปยังไงนะคะ สนุกกันไหมคะ
ถ้ายังสนุกไม่พอนะคะ เราก็จะพาไปดูเรื่องราวของตำนานเจ้าแม่เขาสามมุขนะคะ ว่ามันจะมีเรื่องราวยังไง โดยที่เรานะคะจะถ่ายทอดออกมาในแบบของเราเด็กการละครค่ะ
อ่าในยุค Gen Z นะคะ แล้วเราจะถ่ายทอดออกมาเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ไปเล
ไปค่ะ
ย
ความเป็นมาของเขาสามมุข เขาสามมุข หรือชื่อเดิมเรียกว่า สมมุข อยู่ติดกับชายหาดบางแสน บนเขาสามมุขมีศาลเจ้าแม่เขาสามมุข ที่เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนที่อยู่ในอาศัยในบริเวณนี้ และประชาชนทั่วๆไป ส่วนชื่อนั้นสันนิษฐานกันว่ามาจากสาเหตุสองประการ
ประการที่หนึ่งคงมาจากลักษณะของภูเขาที่มีแหลมยื่นออกมาในทะเล มองแต่ไกลเป็นรูปสามเหลี่ยม จึงได้ชื่อว่าเขาสามมุข ประการที่สองมีตำนานเล่าต่อๆกันมาว่า มีหญิงสาวสวยคนหนึ่ง ชื่อสามมุข เป็นชาวบางปะสร้อย นางกำพร้าบิดามารดาตั้งแต่เกิด อาศัยอยู่กับยายในกระท่อมที่หน้าผาริมทะเล
เธอเป็นหญิงสาวที่สวย มีชีวิตที่ค่อนข้างสันโดษไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อแสน เขาเป็นลูกของกำนันบ่าย เศรษฐีแห่งหมู่บ้านอ่างหินหรืออ่างศิลา ซึ่งบ้านของเขาเนี่ยอยู่ใกล้กับภูเขาที่สามมุกอยู่ แสนเป็นคนที่ชอบเล่นว่าวเป็นชีวิตจิตใจ วันหนึ่งว่าวของเขาได้ลอยแล้วก็ตกไปที่กระท่อมของสามมุก
หญิงสาวเก็บว่าวของชายหนุ่มได้ เมื่อแสนตามว่าวมาก็ได้พบกับสามมุก เขาเป็นอันต้องตกตะลึง เพราะไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้พบกับหญิงสาวสวยเช่นนี้ ในหมู่บ้านที่ห่างไกลแบบนี้ แสนอยากพบกับสามมุกอีกครั้ง เขาจึงขอพบเธอ ในที่สุด สามมุกก็ยอมใจอ่อนให้แสนมาพบที่บ้าน ทั้งสองมาพบกันทุกวัน
ด้วยความใกล้ชิดสนิทสนมกันทำให้ทั้งสองเกิดความรักต่อกัน ชายหนุ่มสาบานว่าจะรักเธอไปตลอด และจะไม่มีใครมาพรากความรักของเขาได้ วันหนึ่ง แสนจึงสวมแหวนของเขาให้กับสามมุกเพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่า เขาจะรักสามมุกไปจนวันตาย
และต่อมากำนันบ่ายพ่อของแสน รู้เรื่องนี้เข้า เขาจึงโกรธมาก เพราะไม่พอใจที่สามมุกเป็นคนจน เลยยื่นคำขาดให้แสนแต่งงานกับมาลิ ลูกสาวเศรษฐีอ่างศิลาทันที แสนจึงไม่จึงไม่มีโอกาสบอกสามมุกเลยในข่าวเรื่องนี้ และในวันแต่งงานของแสนกับมาลินั้น ในขณะที่แสนกำลังรดน้ำสงฆ์อยู่นั้น
เพราะว่าสามมุกนั้นมายืนอยู่ตรงหน้า หญิงสาวมองชายหนุ่มด้วยสายตาตัดพ้อ ในมือถือสารรดน้ำอยู่ และยื่นมืออันสั่นเทารดน้ำลงมือชายหนุ่ม และถอดแหวนคืนวางไว้ที่มือแสน จากนั้นหญิงสาวก็หันหลังกลับอย่างรวดเร็ว
สามมุกวิ่งไปที่กระท่อมของเธอ ร้องไห้สะอึกสะอื้นไปตลอดทาง เธอนึกถึงคำสาบานของแสนที่พูดไว้กับเธอทำให้เธอชอกช้ำยิ่งนัก หญิงสาวก้าวอย่างช้าๆไปที่หน้าผาริมทะเล สายตาเหม่อมองไปข้างหน้า แล้วเธอก็ตัดสินใจกระโดดลงหน้าผาไป ครั้นแล้วแสนก็ตัดสินใจกระโดดหน้าผาตายตามสามมุขไปด้วยตามคำสาบานที่ตนให้ไว้กับคนรัก
ปัจจุบันนะคะก็มีคนมาเที่ยวที่เขาสามมุขเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ที่เขาสามมุขเนี่ยได้มีการพัฒนาพื้นที่ จนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้คน Gen Z อย่างพวกเราได้มาเที่ยวมาถ่ายรูป แล้วก็ได้ระลึกถึงตำนานเจ้าแม่สามมุขเรื่อยมาค่ะ
จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับตำนานเขาสามมุขที่เราเล่านะคะ เป็นการเล่าแบบฉบับของพวกเราเองนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ
ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็สนุกมีความสุขได้ความรู้จากคลิปที่เราทำขึ้นนะคะ
อ่าในเมื่อรู้ที่มาที่ไปแล้วทุกคนก็ขอฝากเขาสามมุขแล้วทุกคนก็อย่าลืมมาเที่ยวเขาสามมุขกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ด้วยความใกล้ชิดสนิทสนมกันทำให้ทั้งสองเกิดความรักต่อกัน
ห้าสี่
และต่อมากำนันบ่ายพ่อของแสน รู้เรื่องนี้เข้า
มึงอย่าไปคบกับอีสามมุกนะ มันจน
ทำไม ทำไมวะพ่อทำไมทำไมทำไมถึงต้องเอาสามมุขทำไม
ไม่ได้ มึงต้องไปคบกับมะลิ
ครั้นแล้วแสนก็ตัดสิน หญิงสาวก้าวอย่างช้าๆ ไปที่หน้าผาริมทะเล สายตาเหม่อมองไปข้างหน้า แล้วเธอก็ตัดสินใจกระโดดลงหน้าผาไป
ไอ้สัตว์โทรศัพท์กูเนี่ยตกหน้าผาไปเลย
เฮ้ ย